ผักกะเพราค่ะ เก็บผักกะเพราค่ะ 잎 เอาใส่นี่
이거 이상해.
เอาแค่ใบมัน 잎
얘는 여기다.
เก็บ อ่ะ เก็บลูกเก็บ อย่าถอนนะ
여기 이상한 거 있어.
잎, 잎 따. 그냥 잎 เออ เนาะ
이상한 거 많아.
맞아, 맞아. 괜찮아, 한수 เนาะ อ่ะ 잎 เนาะ 이것도.
이상한
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันเนี้ย อันเนี้ยเก็บใส่นี่
이거 이상한 거.
อ่ะ เก็บใบกะเพราให้โอมาแล้ว อันเนี้ยก็จูให้อาตานเด้
있는데?
ไม่เอา เอาแค่ใบกะเพรา ไม่เอา เอาแค่ใบกะเพราเนี่ย เอาแค่ใบกะเพรา อันนี้ อันนี้ อันนี้
No.
เออ เอ้ย ขี้มูก อ่ะ เก็บให้โอมาหน่อย โอมาจะไปทำกับข้าว
이거 엄마 먹어?
엄마 요리.
이거 근데 비틀이 했는데.
เดี๋ยวโอมา 닦아. เดี๋ยวโอมาล้าง
엄마, 이거 엄마 먹어?
เอาเก็บเร็ว
이거 다른 것도 돼?
นี่ไง 잎 ขึ้น 잎 ขึ้น 잎 เอาใบใหญ่ๆ อ่ะ
예!
โอเค
커!
โอเค ใหญ่ๆ เออ โอเคเนาะ
큰 했는데 빼도
เออ เป็ด
이거?
ไม่เอา
이거?
เอา เออ เอาแค่อันนี้
엄마, 다른 거는 빼 안 돼?
다른 거? 이거 빼도 돼?
응? 안 되지.
귀엽다. 이거 빼도 돼?
อ่ะ เก็บใบกะเพราให้โอมาก่อน
이거 빼도 돼?
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ใบกะเพราพูดสิ ใบกะเพรา
아우! 빼줘? 아, 누나도 도와줄게. 야! 이렇게 큰 거. 야! 야!
토마토가 커, 이거.
เออ
이거
안 돼, 안 돼,
아빠, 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 이거 맞지?
어.
어, 초록색은 애기고 빨간색은 엄마 아빠지? 어, 그냥 우리가 초록색이겠네. 응애, 응애. 엽!
แล้วมาเก็บยอดอันนี้กัน โอเค ถ้าเราเก็บยอดเดี๋ยวมันจะแตกต้นใหม่
이것도?
그만, 그만. 엄마 땄어. 이거.
이거?
เออ เด็ดยอดมัน 그치. อันนี้แหละเนี่ย เด็ดยอดตรงเนี้ย
이것도?
อ่า
야!
อ่ะ
야! 이것도. 야! 뭐?
โอเค มันเหี่ยนเบิดแล้วมั้งเนี่ย
모기, 모기, 모기.
ปะ
모기.
아니야. 아직이야. 다 뺄 거야, 여기.
그만해. 됐어. 엄마จะทำผัดกะเพรากิน
아니야, 아니야. 다른 것도 있어.
นี่ กิมจิ กิมจิมา 하나 둘 셋 กิมจ
요리, 요리.
ิ บายบายกัน
뭐야?
บายบาย
저, 이거. 똥, 똥.
บายบายกัน
바이바이.
끝났어, 끝났어. บายบาย.